สำหรับคลิปนี้เป็นคำศัพท์สองคำนะคะ ที่ออกเสียงคล้ายๆกันสองคำนี้แอดได้ยินบ่อยมากๆเลยค่ะ ก็เลยนำมาทำคลิปเปรียบเทียบกัน ความหมายของทั้งสองคำนี้ไม่เชิงว่าเป็นคำตรงข้ามกันนะคะ แต่ก็มีความหมายไปในแนวทางที่ค่อนข้างจะตรงข้ามกันค่ะ มาดูที่คำแรกนะคะ 习惯 习惯 มีความหมายแปลว่า คุ้นชิน นิสัย ความเคยชิน สังเกตคำว่า ฉีนะคะคำนี้เป็นคำเดียวกับที่อยู่ในคำว่าเฉียฉีที่แปลว่าเรียนรู้ ฉีกว้านจึงหมายถึงการทำอะไรบ่อยๆ หรือว่าเรียนรู้อะไรบ่อยๆ จนมีความคุ้นชินหรือทำเป็นนิสัยนั่นเองค่ะ และอีกคำนะคะก็คือคำว่าฉีไกว่ฉีไกว่มีความหมายแปลว่า แปลกๆ แปลกใจ สงสัย ฉีกว้าน คุ้นชิน นิสัย ความเคยชิน ฉีไกว่แปลกๆ แปลกใจ สงสัย ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้คำทั้งสองนี้กันค่ะ我不太习惯早起。我不太习惯早起。我不太习惯早起。ฉันไม่ค่อยชินกับการตื่นเช้า คำว่าปูไทแปลว่าไม่ค่อย และคำว่า早起แปลว่าตื่นเช้า我不太习惯早起ฉันไม่ค่อยชินกับการตื่นเช้า ก็คือปกติไม่ค่อยตื่นเช้านั่นเองค่ะ หรือจะพูดสั้นๆกับอะไรก็ตามนะคะ ที่เรายังไม่ค่อยชิน ก็สามารถใช้ประโยคนี้ค่ะ我还不太习惯我还不太习惯我还不太习惯ฉันยังไม่ค่อยชิน我已经习惯了中国菜。我已经习惯了中国菜。我已经习惯了中国菜。ฉันคุ้นชินกับอาหารจีนแล้ว ประโยคนี้นะคะก็อาจจะเกิดจากการที่ชอบกินอาหารจีน กินอาหารจีนบ่อยๆ จนรู้สึกคุ้นชินนั่นเองค่ะคำว่าอีจิงอีจิงแปลว่าแล้วเรียบร้อยแล้ว และคำว่าจงกัวไช่จงกัวไช่แปลว่าอาหารจีน喝咖啡是不可或缺的习惯。喝咖啡是不可或缺的习惯。喝咖啡是不可或缺的习惯。ดื่มกาแฟเป็นความเคยชินที่ขาดไม่ได้ คำว่า喝แปลว่าดื่ม คำว่าคาเฟ่แปลว่ากาแฟ คำว่า不可或缺คำนี้จำสี่คำเลยนะคะ แปลว่า ขาดไม่ได้ 每天看书是个好习惯。每天看书是个好习惯。每天看书是个好习惯。อ่านหนังสือทุกวันเป็นนิสัยที่ดี คำว่า每天แปลว่าทุกวัน คำว่า看书แปลว่าอ่านหนังสือ每天看书อ่านหนังสือทุกวัน 是เป็นคือ个好习惯นิสัยที่ดี และไปดูตัวอย่างของการใช้คำว่า奇怪ที่แปลว่าแปลกกันค่ะ奇怪今天他早起。奇怪今天他早起。奇怪今天他早起。แปลกจังวันนี้เขาตื่นแต่เช้า ความหมายของประโยคนี้ก็คือ ปกติแล้วเขาไม่ได้ตื่นแต่เช้า ไม่ได้ฉีกว้านกับการตื่นแต่เช้า ในประโยคนี้ก็เลยรู้สึกว่าฉีก้อยรู้สึกแปลกๆนั่นเองค่ะ他今天看起来很奇怪。他今天看起来很奇怪。他今天看起来很奇怪。วันนี้เขาดูแปลกๆ คำว่า看起来แปลว่าดูเหมือน ดูเหมือนว่า看起来很奇怪ดูแปลกๆ他的声调很奇怪。他的声调很奇怪。他的声调很奇怪。น้ำเสียงของเขาแปลกๆ คำว่า声调แปลว่าน้ำเสียง声调很奇怪น้ำเสียงแปลกๆ ก็คือน้ำเสียงอาจจะฟังดูแล้วไม่เหมือนทุกวัน ดูแปลกๆ นั่นเองค่ะ我奇怪我的手机在哪里。我奇怪我的手机在哪里。我奇怪我的手机在哪里。ฉันสงสัยว่าโทรศัพท์ของฉันอยู่ที่ไหน อันนี้ก็คืออาการหาโทรศัพท์ไม่เจอจนสงสัยนะคะ คำว่า手机แปลว่าโทรศัพท์มือถือ我的手机โทรศัพท์ของฉัน โทรศัพท์มือถือของฉัน在哪里แปลว่าอยู่ที่ไหนค่ะ